นะครับ ไฟ check engine ติดค้างที่หน้าปัดนะครับ แล้วก็มีไฟรถลื่นไถลที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ นี่นะครับ ตัว Sienta นะครับผมแล้ว connect ครับ
ติ๊กตอกอีกแล้ว หึ
วิม ไม่ connect
อะไรวะ
ดูที่ว่ามันจะมีโค้ดอะไรค้าง รอบที่แล้ว แบตเตอรี่มันล้น
คันนั้นเปล่าวะ
แล้วน้ำกรดอะไป หยดโดน safety switch เกียร์ ตรงใต้ฐานแบตเตอรี่อะ
ที่เคยไปเปลี่ยนแบตลูกค้าแน่เลย การดูปีรถให้หน่อยเนี่ย ค่าตัว
ปีรถ
มีบอกว่า เจอไหมนี่ล่างๆอ่ะ
สองพันเท่าไหร่วะเนี่ยเปิด
มันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นอ่ะ
อืม connect ไป connect ไปปูดปาดปูดปาด ปืดปืดปืด อันนี้แป้นคีย์บอร์ดอะเราต่อ อันนั้นก่อนใช่ไหม
ได้ได้ อืม ไอ้น
Pressure Control Solenoid Performance
แล้วก
Stop Off
็ น้ำมันเกียร์ดังเซนเซอร์ดังงานน้ำมันเกียร์
อืม
circuit ด้วย
เซนเซอร์แรงดันน้ำมันเกียร์ มันไม่ได้เกี่ยวกับตัว Safety Switch นะ ต้องดูใหม่
อืมอืม
P ศูนย์แปดสี่หนึ่ง P สองแปดสองเก้า